อยู่หรือไป กุนซือแมนซิตี้ตอบแล้วอนาคตเควินเดอบรอยน์หลังส่อย้ายโกยเงินลีกซาอุ พร้อมทิ้งปมหนึ่งข่าวร้าย วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป๊ป กวาดิโอลา ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ให้สัมภาษณ์ล่าสุดระหว่างทัวร์อุ่นเครื่องพรีซีซั่นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา พบกลาสโกเซลติก เอซีมิลาน บาร์เซโลนา และเชลซี กุนซือชาวสเปนออกมาชี้แจงกรณีเควินเดอบรอยน์จอมทัพคนสำคัญที่ตกเป็นข่าวอย่างหนัก เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวเตรียมย้ายไปอัลอิติฮัดทีมเงินหนาแห่งลีกซาอุแล้ว หลังจากเหลือสัญญากับแมนซิตี้อีกแค่ปีเดียว ล่าสุดเป๊ป กวาดิโอลาเผยถึงสถานการณ์ของเควินเดอบรอยน์วัย สามสิบสาม ปีกับแมนซิตี้ว่าเควินจะไม่ย้ายไปไหน ถ้ามีใครสักคนกำลังจะไปเราจะคุยกันเรื่องนี้ แน่นอนว่าจนถึงวันสุดท้ายเรามีโอกาสในการเสริมทีม ผมไม่ปฏิเสธทางเลือกที่จะมีนักเตะใหม่ๆเข้ามาแต่ผมคิดว่ามีโอกาส แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะใช้ทีมชุดเดิมผมรู้สึกสบายใจ เพราะคุณภาพของผู้เล่นที่เรามีในทีมนั้นยากที่จะถูกแทนที่และคุณ เราจะเป็นผู้ตัดสินใจแมนซิตี้เพิ่งเสริมทัพแค่คนเดียวในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ โดยคว้าซาวินโยปีกดาวรุ่งทีมชาติบราซิลวัย ยี่สิบ ปี มาจากเซาด้วยค่าตัวราว สามสิบสาม ล้านปอนด์ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท หลังโชว์ฟอร์มประทับใจกับคิโรนาในระหว่างยืมตัวเมื่อฤดูกาลที่แล้ว